สวัสดีค่ะ สวัสดีกันทุกคน ไปส่งเด็กมาแล้ว ไปส่งนักเรียนมาแล้ว ก็มารดต้นทุเรียนก่อนนะคะ เพาะไว้ให้ไอ้นี่ก่อน แล้วค่อยไปลงดิน ตอนนี้ก็แตกยอด ก็อยู่ในถุงเราไง ฝนตกแต่ว่าอันนี้อยู่ข้างบ้าน ต้นทุเรียนอยู่ข้างบ้านยังไม่ได้ลงดิน ต้นพับพลึง พับพลึงก็ไม่ได้ลงดินนะคะ อยู่ในกระถาง ลงไว้ลูก ไม่ซื้อ อันนี้มาเปลี่ยนแจกกัน ครับผมกระเทียม เราต้องซื้อ ถางมาเปลี่ยน เราไปดูดอกไม้ข้างบ้านกันค่ะ ต้อง ซื้อ เขาเรียกต้นไผ่ อะไรนะ เช้าเช้าก็ดู บรรยากาศ แบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ ตะไคร้ไล่ยุง สวยมาก แต่ต้องขยายมาทางนี้หน่อย ตรงนี้ก็ ทองอุไรก็สูง ตัดลงก็เดี๋ยวไม่มีร่ม ก็คือ จะ ตัดกิ่งให้เขาแบบไม่ต้องสูงมาก แต่ก็ กลัวว่าไม่มีร่มนะคะ แต่ก็ตัดเอากิ่งมาลงสวย ดอกไม้ข้างรั้ว สวยไหมคะ น้อยหนาก็มาเบียด ดอกไม้เราขึ้นทำไมเนี่ย ทองอุไร ทองอุไรทำไมถึงตาย ไม่เข้าใจ ขึ้นแล้วก็เหี่ยว เราต้องเสียบใหม่อะค่ะ สวัสดีครับ <laughs> ตอนเช้าอีกรอบ ตอนเย็นเจอกันนะ <laughs> ตอนเย็น4 รอบเมื่อวานไม่ครบนะ เมื่อวานวิ่งไม่ครบ4 รอบ ครบเหรออ๋อวิ่งก่อนแล้วใช่ไหมอ๋อ ถามพี่ฟ้าอ้าวเอาพี่เขาอีกคนทำไมแกไม่ครบอ่ะคะบอกไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเย็น4 รอบ ครับ ดูกล้วยนะคะ ธรรมชาติมาก ตำรวจวิ่งเช้าเย็น ต้นทับทิมนะต้นทับทิม สวยงามมากเลย ดอกรัก ดอกรักเนี่ยมาเอาเม็ดมาปลูก เม็ดมาจาก เทศบาล เทศบาล เช้าเช้าก็ อยู่กับธรรมชาติ โอ้ยออกลูกแล้วทับทิม นี่นะคะ เห็นลูกทับทิมกันไหม ทับทิมออกลูกแล้ว เช้าก็อยู่ธรรมชาติฮะ ถุงอะไร
ว่าคนที่สปูอยู่ในถุง
ก็เครื่องมือเราไง เช้าเช้า โอ้6 โมงแล้ว6 โมงกว่าจะ7 โมงนี้แดดขึ้นแล้วนะคะ แดดออกแล้ว กล้วยก็งามงาม แต่ซอยเก้าไม่เอากล้วยพันธุ์นี้ กล้วยพันธุ์นี้มีเยอะแล้ว ต้นเขาใหญ่นะก็จริงนะแต่ว่า ลูกเปรี้ยว กล้วยสองข้างทาง คลิปนี้เป็นคลิปถ่ายธรรมชาติตอนเช้านะคะ ทุกคนดูแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย